มากเลย
อืมเออแล้วก็ขอโชคขออะไรนะ
เสร็จแล้วก็ให้เขาด้วยนะ
ขอโชคด้วย
ของเธอนะ
น้ำมากินทำไม
ทม ไปอันนี้ทอมพี่อันนี้เพื่อนพี่แดงนะ
อันความที่กุมารด้วยน่ะ
กุมารอะไรนะกุมาร
ทอมเพื่อนแดงนะ
กุมาร
พราย
แดงนะ
พาย
น้องกุมารพราย
อืมกินนั่นนะ
เออมีใจด้วย
อ๋อมีไก่ด้วย มีจ้ะ
เออทอมปูมีใจ จับ
กินมันเด็กอืม
กินมันเด็กแบบนี้ อย่าเขาเจ็บ
ถ้าเจ้าปุกมีการไทยใจก็ไม่ถูกได้จริงที่
อะไรเนอกค่ะ พี่มาแปลให้หน่อยค่ะ
พูดยังไม่ชัด
พูดยังไม่ชัด
ไม่ใช่เสียงกุมารเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อเสียงกุมารจะเป็นอย่างนี้
เสียงกุมาร
เพราะว่าไม่ใช่เสียงคนเราไหน
อืม
เมื่อกี้บอกอะไรเขานะ
ถูจะได้จีไทย้ใจ
โอ ถูกหวยจะได้กินไข่เยอะๆ
ด้วย
อ๋อ
บะมีถูได้จีนที่
ไข่เยอะๆนี่คือผลไม้
อืม
ผลไม้น่ะเป็นไข่เขาน่ะ
ท่านมีเมียง
อืม
ให้มันถูกเถอะ
มีเมียง
ให้มันถูกเนาะให้มันถูก
กุมาร เรียกกุมารอะไรนะครับสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ปูสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีปู่สวงด้วยอ่ะ
ปู
กุมารอะไรนะปู่สวง ชื่อกุมารอะไรเอ่ย
ฉันอิ่มอิ่มข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ สมุด สมุดกับปากกาขอโชคลาภน้องกุมารจ้า
เขียนให้หน่อย
ถ้าได้เพิ่นจิสิให้ไข่เยอะ
ถ้าได้จะให้ไข่เยอะๆอยากกินไข่
โอ้ย เอาตัวมียังมา อาตัวเดอันเดอตัวรไม่ตีละโอ้โอ้โอ้ตัวนี้ด้วย
อืม
ตัวใหญ่เลยจ้ะ
อุ้ยอุ้ย
ให้อุ้มไก่กลับบ้านด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวตุ้มใจรับบ้านปูมาให้ตุ้มใจรับบ้าน เอาตัวตุ้มใจรับบ้าน
ๆนี่มาเราพูดหวยแล้วเหรอ
อ้าวสวยมากนะเนี่ยทอน
โอ้สวยมากเลย
เสียงสวยมาก
สวยมากจะแปลเป็นบ่ละเฮา
สวย อันนี้
เป็นเป็นบัวบันนี้
สวย
บัวอะไรน้องบันนี้
สวยมากเลยสวย
ตอนไหนเพิ่น ตอนนั้นเพิ่นให้ไอ้หวยออก
บัวดูได้ได้จีใจใจ
ครับ
เจ็ดเก้า
ดูหนูได้จีใจใจดูดูนะ
ไหนชัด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 พี่ดูไม่ออกก็ไม่ได้ไข่ไก่นะ
ตัวตัวนี้ใจใจเยอะๆนะ เราต้องให้ใจใจเยอะๆนะ
ให้มันชัดๆจะได้ให้ไข่ไก่เยอะ
อืม เอาเลยจะให้ใจใจหนูเยอะๆนะ
อืมก็
ให้ใจใจเยอะๆนะ
ถ้า อันนี้ ถ้า
อืม โอเคได้เท่าได้เท่าได้เอา ตัว
ๆเพราะมันจะไม่ใช่ตัวเดิมแล้วเหรอนี่
นวงนวงเอาด้วยบ้านนวงอันนี้หนูให้วันหนึ่งลำเดียวรุ่นเดียวตัวหนูเนี่ย
เขียนแล้วเขียนแล้ว
แปลให้หน่อย
เขียนแล้วแปลให้หน่อยพี่
อันนี้ให้ให้วันหนึ่ง
แปลให้หน่อยจ้ะ
มันจะเป็นสองหกไงสองศูนย์หกสองหก
แปลไม่เป็น เดี๋ยวหันมา
เราพลิกดูข้างหลังจะรู้ว่ามันเป็นเลขอะไร
อ๋อ ดูด้านหลังบ่
โอ้ผม
ตอนนี้ได้วันหนึ่ง
จะส่งดูด้านหลังอ๋อ
จะส่องดูด้านหลัง
อืม เขียนให้หน่อย
ชัดไหมนะ
สวัสดีครับ
มันไม่ค่อยชัดนะ
ปู
เดี๋ยว
กระดาษ
เขียนเพิ่มมาหน่อยก็ได้จ้ะ
ดีครับ
กระดาษมันไม่ค่อยชัดนะ
อืม
อืม
เลขอะไรนะเขียน
ข้างหน้าจะเป็นสองหกข้างหลังจะเป็นศูนย์ศูนย์ห้า
เขียนเขียนทับให้หน่อย
เอาพี่ก็ดูดิ
ข้างหน้าเป็นสองหก
ใช่
ข้างหลัง
ข้างหลังนี่จะเป็นศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
ใช่
อืม
หนูไปทิ้งก่อนไปเลย
อืม
ให้รางวัลที่ที่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
หนู หนูจะให้ปู่รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้บอก
จะปูวันหนึ่ง ต่อยจังตู้ตุยอันตูเจียอันตูจูไม่ไม่ตู้ตู้ เปี้ยง
สาธุสาธุให้รางวัลที่หนึ่งนะปู่เนาะจะได้กินไข่เยอะๆ
สาธุสาธุ
ปูท่าบ้านหนึ่งปูตูห้าวันหนึ่ง
น้อง
สาธุให้ได้รางวัลที่หนึ่งให้ไข่เยอะๆเนาะ
อืม น้องกุมารที่เขียนให้เมื่อกี้ถูกไหมคะ
วนอยู่นี่แน่นอนเลย
อาถูกถูกปูให้ถูก
ถูก
มันจะเหมือนเดิมหกหกสองเหมือนเดิม
วันหนึ่ง ปูปูให้ถูกวันหนึ่ง
อ๋อให้ถูกให้ถูกเด้อนะคะ
สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ จะได้กินไข่เยอะๆด้วยเนาะ
ตอนตอนนั้นอยู่ในปีตัวนี้ปีตัวนี้ถูก
เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าบ่
ตัวนี้ปีตัวนี้ถูกปีตัวนี้
อยู่ร้านค้ายังสี่เราไปบอกกับซื้อ
อืม
จุด
น้ำ
ปกติน้องจะเป็นอย่างนี้ไหมพี่
ไม่ไม่ก็มาด้วยกันดีๆบางทีถ้า
ปกติ
ข้าวด้วย
กุมารลงก็จะเป็นอย่างนี้
นะ
ก็เหมือนวันนั้นไปวัดถ้ำแก้วเนาะ เพิ่นก็ไปเจอเหมือนกัน
อืม
อื ม
เพิ่นเอาแต่ทีนี้เพิ่นกินไม่ได้ เพิ่นเป็นเด็กกุมารลงเพิ่นแล้วแต่ไม่มีใครรู้นะหนูก็ขนลุก แล้วไม่มีใครรู้แล้วทีนี้ เอาเอาให้ก็กินไม่ได้ เอามือจับไอ้เขาเรียกอะไรรองกองใช่ไหม
อืม
อืม
ก็ลูบคำลูบคำลูบลูบอยู่นั่นหันไปเอ้ากุมารลงนี่ก็เลยบอกยายๆแกะให้ ยายๆเขาก็มาจากทำบุญเหมือนกัน
อ๋อ ปกติน้องก็เป็นคนที่ปกติอะเนาะ เป็นคนธรรมดาปกติ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเขาลงก็จะเป็นเหมือนที่พี่เห็นนั่นแหละคือจะเอาอะไรไม่เป็นก็เหมือนเด็กต้องเอา
อ๋อ
อืม
ให้ทุกอย่าง
เหมือนเด็กเลยเนาะ
ตอนแรก
การกิน
ก็เรานั่งกิน
น้ำกิน
ใช่ก็เลยบอกว่าให้
ข้าวดีๆเนาะ
<laughs> เออ
ดูน้องเขาด้วยนะพี่ก็เลยขึ้นไปไหว้
อืม ตอนแรกก็นั่งอยู่ดีๆ ก็นึกว่าน้องแบบเขาเขาเป็นพิการอะไรแบบนี้
เป็นคน นู่นเขาเป็นคนปกติแล้วน่ะ
อืม
ไปแล้วน่ะเห็นไหมวางน้ำแดงแล้วน่ะ
เขามากินข้าวด้วยเนาะ
วางแล้ว
เขาบอกว่าเขาหิว ตอนแรกหนูก็นึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่สมประกอบอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ถ้านั่นไหนเห็นไหมเขามานั่งกินข้าวโพดปกติเขาจะเดินรีบมาหาหลวงตาเลยนะถ้าเขามาปกติ
อันนี้ลงตอนไหนเนาะคะนี่
ก็ลงมาเมื่อกี้ลงจากรถมาก็เข้า ยังไม่ลงนะอยู่บนรถเดินลงมานี่ก็ยังไม่ลง แต่พอลงมาจากตรงนี้ฉันก็ลงมานั่งกินข้าวโพดเฉยเลย
อืม
เดินมาก็ยังไม่รู้ว่ากุมารลงนะนั่นเห็นคนนั่งยังไม่เคยบอกว่าน้องกินข้าวโพดอยู่นั่นแต่ที่ไหนได้ พอน้องมาถึงตรงนี้เรียกกินข้าวกินด้วยกินด้วยเนี่ย ได้ยินเสียงรู้เลยว่ากุมารลงแหละ
ค่ะ
กุมารลง
อืม
เสียงเป็นกุมารเนาะเป็นเสียงกุมารเลย
ไอเราก็ตกใจเนาะ
ครับ
<chuckles>
เราฟังเสียงปกตินะกลับมานะจะ
อืม
อืม
เป็นคนปกติ
ค่ะ
คนละคนอ๋อ
เป็นคนละคนไปเลย
คนพูดปกติเลยจะไม่พูดเหมือนเสียงเมื่อกี้เลยนะ
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วน้อง
อืม
น้องเขาอายุสามสิบแล้ววะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุสามสิบเท่าไหร่แล้ว
ชื่อจริงๆน้องเขาชื่ออะไรเนาะค่ะ
เขาชื่ออะไรลืมชื่อเขาอีกแล้ว
เป็นน้องสาวพี่เหรอ
ไม่ไม่
เป็นลูกศิษย์
รู้จักกันเป็นเป็น
อ๋อรู้จักกัน
ลูกปู่นะนี่ก็เป็นลูกศิษย์ปู่ก็เลยปู่เป็นพระขึ้นมาไหว้ก็เลยขึ้น
ปูปูอะไรนะปูมันเป็นปูเสือป่ะ
ปู่เสือ
ปูเสือ <coughs> อ่ะตัวเลขตัวนี้คือ
อื ม
ที่น้องเขียนให้โชว์หนะครับ
ที่น้องเขียนให้เมื่อกี้เนาะ
อยู่ๆเนาะกุมารก็ลงเนาะ
มันก็โอเคอยู่นะเนี่ยขนลุกเพราะว่าเคยให้เคยให้มันก็เข้าอยู่นะ
อ่า อ่า อืม
อืม
อืมคือให้เข้าอยู่
เพราะได้ตอนนั้นได้เจ็ดเก้าเขาเขียนให้อย่างนี้แหละห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
อืม
เข้าเต็มเต็ม
หวยออกเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าห้าอะไรนี่แหละมันออกข้างบนข้างล่างเลยนะ
อืม
อืม
ตอนที่เขาเขียนให้อยู่ร้านค้าน่ะขอหน่อยขอหน่อยเขาบอกเขาอยากได้อะไรอยากได้ไข่ไข่เยอะๆในที่นี้คือไข่นะไม่ใช่ไข่นะเป็นผลไม้
ค่ะ อืมไข่คือผลไม้
ผลไม้อืม
ใช่
อืม
อันที่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม
น้องก็พูดอย่างนี้เมื่อกี้น้องกุมาร ชื่อน้องกุมารพลายเนาะ
น้องน้อง น้องกุมารพาย
แปลมาก็แปลจากนี้
อืมแปลแบบนี้เลย
ใช่
น้องให้หกหกสองโอ้ตัวเก่าตัวนี่
หวยอยู่ตัวเก่าไหมเก่าจนบนแบบ
โอ้
เก้าหกสองเก้าสองหกอะไรเห็นไหม
หกหกสอง ศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
เหมือน คือพวกเราก็มานานแล้วเนาะ
อืม
นี่ก็มานานแล้วแต่ว่าไปอยู่บ้านโน้นอยู่ยังไม่ลงมาไปอยู่วัดถ้ำแก้วแล้วก็เพิ่งลงมา
พวกหนูก็มานานแล้วน่ะ อืม พอดีนั่งกินข้าวเสร็จพอดีเห็นน้องก็เดินมาก็ตกใจอยู่นะนิดนึง นึกว่าน้องแบบแบบคือไม่เต็มประมาณนี้เนาะ
ทำไมเจอไม่มานะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เอะใจอะไร
ไม่เอะใจอะไรค่ะ น้องบอกว่าหิวอยากกินอยากกินเนาะ
นี่คือตัวเลขน้องกุมารพายที่หกสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อันนี้น้องนึกยังไงเนาะถึงเขียนให้เนาะ
น้องให้แล้วรางวัลหนึ่งขอให้
เขาอยากให้เขาก็เขียนให้แหละ
อ๋อเขาอยากให้เขาก็เลยเขียนให้ปกติพี่บอกว่า
คนโชคดี โชคหมานทุกทุกคนเด้อ
น้องไม่ได้เขียนให้ง่ายๆเนาะ
ใช่ขอตั้งหลายรอบเหมือนที่ถูกมันก็ขอเขาเขาก็ไม่ได้เขียนให้นะ ไปเจอเขาที่ร้านค้าเขาบอกเขาเขียนให้เขียนให้เขาเขียนให้ก็เอาน้ำแดงให้
อืม อืม
นั่นไงน้ำแดงเขาก็ยังไม่เอาเลยนะเขาปล่อยทิ้งอ่ะ
ค่ะ
อืมแสดงออกแล้ว
อืม
อืม
กุมารออกแล้ว
กุมารออกเลยเนาะ
นู่นนะเขาไปถึงไหนแล้วน้ำแดงเขายังตั้งอยู่นี่เลยถ้าเป็นอยู่นะเขาจะหวงน้ำแดง
อืม
อืมแสดงว่าน้องกุมารออกแล้ว
เขาห่วงเขา เออ
แล้วก็เห็นกินไปเยอะทำไมเหลือเยอะจัง
เขากินเหมือนเด็กไงกิน
กินเหมือนเด็กก็จะกินเหมือนเด็กนั่นแหละ
ต้นแกงดิน นั่นนะ
อืม
มันจะเยอะแต่ไม่เยอะ
จะพาลงไปทำลงไปดูหรือยัง
ยังค่ะยัง
ไม่ลงไปดู